เดี๋ยวเรารอสมาชิกสักครู่นะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะ กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวคนไข้กันนะคะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆหน่อย สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับผมก็น้องนอนนะครับจาก TikTok นะครับเป็น TikToker นะครับ
ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ดูรีวิวน้องนอตด้วยนะคะ
ครับผม
ใน TikTok นะคะ
ใช่ครับ
ก็นี่เลยนะคะ เป็นดาว TikTok เลยนะคะ คนติดตาม 400,000 กว่าเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ นี่คนดังนะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ น้องนอตก็ให้เกียรติให้เรารีวิวนะคะ ว่าหลังจากที่มารักษากับหมอมา
ครับ
สักพักแล้วนะคะ
สักพักหนึ่งแล้วครับ
เราก็มากันหลายครั้งแล้ว ตอนนี้สนิทกันแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> ไม่เคยผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับเพราะเดิน walk in มา หมอนุ่นคือไม่เคยผิดหวังไม่เคยไปที่ไหนเลยใช่ครับ
ใช่ไหมคะ น่ารักเวอร์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ ก็คือวันนี้เรายกหน้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นว่าใต้ตาเนี่ยเต็มขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับตาข้างที่ยังไม่ได้ทำข้างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูกันชัดๆนะคะ รอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะ จะเห็นว่าตาข้างนี้นะคะ เต็มขึ้นนะคะ เรามีการฉีดเติมเต็มบริเวณใต้ตาด้วยผลิตภัณฑ์ของจูวีเดิมนะคะ แล้วก็ทำโปรแกรม Foxy Eye Lift นะคะ ซึ่งไม่ได้ยกเฉพาะตานะคะ ก็คือเราจะยกช่วงบริเวณกรอบหน้าด้วย ร่องน้ำหมากก็ดีขึ้น หน้าแก้มดีขึ้น แล้วก็ช่วงใต้ตาก็ดีขึ้น แล้วก็ support หางตา แต่แค่นี้ยังไม่จบนะคะ น้องน็อตก็จะมีปัญหาในเรื่องของหนังตาค่อนข้างเยอะนะคะ หนังตาเกินเยอะเลย หมอก็เลยยกกลางคิ้วขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่า น้องน็อตบอกว่าเห็นไหมคะ ดูคิ้วข้างนี้ยังไม่ทำค่ะ ตรงช่วงหนังตาข้างนี้ตกเยอะมากนะคะเห็นไหมคะ
ครับ
ตกเยอะเลย เห็นไหมคะ จะเหมือนถูกกดลงมาเลย เห็นไหมคะว่าคิ้วเนี่ยลาบลงมาแล้วเหมือนโดนกด และคิ้วข้างนี้เห็นไหมคะ กระเด้งขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยม ให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยคือมันเห็นผลในทันทีเลยนะคะ แล้วก็คิ้วโก่งขึ้นมาในลักษณะที่ไม่ได้ดูผิดรูป แล้วก็ไม่ได้ดูแบบแปลกนะคะ เพราะว่าน้องนอตบอกว่าไม่อยากให้ตาดู
ใช่ดูตกเพราะว่าจะมีเรื่องโหงวเฮ้งด้วยใช่ครับ
ชี้ ใช่ เห็นไหมคะว่าเปลือกตาตรงเนี้ยก็จะดูยกขึ้น เห็นชั้นตาเบาๆนะคะ เดี๋ยวพอเรายกข้างนี้ขึ้นนะคะ ก็จะดูดีตามกันไป เห็นไหมคะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะคะ ให้ดูสภาพที่ยังไม่ได้ทำก่อน
ใช่ครับ
จะเห็นว่าแก้มด้านข้างเนี่ยห้อยลงมาเลยนะคะ แล้วก็มุมปากเนี่ยตกลงนะคะ แล้วก็ร่องแก้มลึก ใต้ตาลึก ตาข้างนี้โบกคล้ำลึกมากนะคะ แล้วก็หน้าดูห้อยลงมาชัดเจน
ครับ
แล้วดูช่วงหางตาค่ะ ตกรุนแรงมากนะคะ เมื่อเทียบกับข้างที่เราทำแล้ว และข้างที่เราทำแล้วเนี่ย เราทำให้เป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่าดูแบบเป็นธรรมชาติ
ครับ
ไม่ดูโป๊ะ ไม่ดูแบบแปลกเกินไปนะคะ น้องบอกว่าไม่เอาตาแบบเหมือนงิ้ว
ใช่ไม่เอาเฉี่ยว
ไม่เอาเฉียวนะคะ
เอาธรรมชาติดูดีโหงวเฮ้งได้
ใช่
ใช่
อันนี้คือทำออกมาแล้วถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจไม่เคยแบบที่ไหนหมอนุ่นตลอดใช่
ใช่ไหมคะ น่ารักเวอร์นะคะ ก็ ฝากดูรีวิวนะคะ ของเราก็รีวิวคนไข้จริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้คือหลังจากที่เราฉีดเสร็จทันทีเห็นไหมคะ
ครับ
ไม่มีบวมเลยนะคะ อันนี้เพิ่งฉีดเสร็จเลยนะคะ ใต้ตายังมีเลือดซึมอยู่เบาๆนะคะคอยซับก่อนนะคะ
ใช่ ทานคอลลาเจนเยอะนิดนึงครับ
<laughs> นี่นะคะ หน้าตึงเลยนะคะ เมื่อเทียบกับฝั่งนี้ จะเห็นว่าหลังจากที่เราร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ร้อยไหมยกคิ้วเสร็จนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่มีบวมนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยช้ำด้วย เพื่อนๆที่สนใจนะคะ จะได้ดูรีวิวคนไข้จริงของเราก่อนนะคะ เพราะว่าเราเคสไลฟ์สดนะคะ ตัดต่อไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ทัก inbox เข้ามาพบหมอได้
ทักมาได้เลยนะครับหมอนุ่นน่ารักไม่เจ็บเลยครับบอกเลยหมอนุ่นมือเบามากอันนี้พูดจริงๆหมอนุ่น
<laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับผม
นี่ไม่ใช่หน้าม้านะ <laughs> เป็นคนไข้
ไม่ได้หน้ามาอันนี้ไม่มีการจ้างใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือเข้ามาทำเองเลยครับเพราะว่าเราก็บอกเลยว่าชอบหมอนุ่นเพราะเป็นครั้งเขาเรียกว่าอะไรหลายครั้งแล้วที่หมอนุ่นตลอดใช่
<laughs> ใช่ น่ารัก คนไข้น่ารักทำไปสวยทุกรอบนะคะ แล้วก็ คนไข้เนี่ยพอเข้ามารับบริการครั้งแรกปุ๊บ ตอนแรกเนี่ยยังลองทำเบาๆอยู่
ใช่
พอหลังๆปุ๊บไว้ใจเพราะทำหลายครั้งแล้ว มั่นใจฝีมือมาก ให้หมอจัดเต็มเลยนะคะวันนี้นะคะก็
ใช่มาจากรังสิตเลยคุณหมอ
<laughs> มาจากรังสิตโอ๊ย
ใช
ป่ลื้ม นี่มาถึงปิ่นเกล้านะคะ นั่งรถจากรังสิตมาปิ่นเกล้านะคะ
ครับ
บอกแล้วระยะทางนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคของความดูดีนะคะ เห็นไหมคะว่าร้อยไหมไปแล้วหน้าไม่บวม ไม่บวมก็คือไม่บวมจริงๆนะคะ
ไม่บวมครับ
แล้วก็ไม่เจ็บนะคะ ใครที่กังบังเขาเรียกว่ากลัวนะคะ ไปดูรีวิวก่อนได้นะคะ
ใช่
จะได้ไม่กลัว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์เราของแท้ทั้งหมดนะคะ ดูรางวัลเราก่อนนะคะ รางวัลแน่นมากซ้อนกันหลายชั้นมากนะคะ เรียงซ้อนกันไป3ชั้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็หมอกับน้องน็อตก็จะเตรียมตัวทำกันต่อ <laughs> เราจะไปทำอีกข้างหนึ่ง
ใช่ อีกข้างหนึ่งนะครับ
เราจะไม่ปล่อยน้องน็อตกลับบ้านสภาพนี้
ใช่ <laughs>
<laughs> ทำเสร็จครั้งเดียวกลับบ้านไปรีวิวให้หมอต่อ
เออ สนใจทักมาได้เลยนะครับในเพจได้เลยเพราะว่าบอกเลยหมอนุ่นน่ารักมากแล้วก็ กลับไปยิ้มแน่นอนทุกคนนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ลากันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ